เหรียญ2บาทสีทองปีพ.ศ. 2554 หายากติดอันดับที่7นะคะ เป็นเหรียญที่ นักสะสมเขาเก็บสะสมกัน เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ1ถึง10นะคะ เราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสมนะคะ วันนี้เรามาดูเหรียญกระสาบชนิดราคา2บาทที่มีหมุนเวียนในปัจจุบันเป็นเหรียญกระสาบที่ติดอันดับ1ถึง10นะคะสำหรับปีพ.ศ.นี้ ก็ติดอันดับเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายาก พี่จอยไปหาข้อมูลยังไม่มีเลยนะคะสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองเขามีความสวยงามมากๆเลยนะคะส่องพลิกไปทางไหนก็รู้สึกว่า วิบวับนะคะ สวยงาม แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญ ที่มีใช้จ่ายนะคะ ปัจจุบัน เหรียญนี้นะคะก็คือเป็นเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2554 นั่นเองนะคะ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 7 เหรียญหายากเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น วัด ภูเขาทองนะคะ หรือว่าวัดสระเกศนั่นเองนะคะ ที่เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เขาจะมีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับวัดสระเกศปีพ.ศ. 2554 ของเหรียญ2บาท มีจำนวนการผลิตอยู่ที่180 ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้พี่จอยก็ ดูยังไม่ละเอียดพอนะคะ180 ล้านเหรียญนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลย แต่ณปัจจุบันทำไมมันหายากนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ1ถึง10แล้วก็ติดอันดับที่7ด้วยนักสะสมก็พบเจอก็จะเก็บไว้นะคะ ไม่แน่นะคะอนาคตอาจสดใส แน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ เหรียญสะสมทุกอย่างที่เราชอบสะสมนะคะ ก็เหมือนเราออมนะคะ การสะสมก็คือการออม ออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็อาจเป็นได้นะคะ เพราะว่าใครจะไปรู้นะคะว่าเหรียญเล็กๆ2 บาทแบบนี้นะคะ อนาคตอาจจะมีราคาเป็นร้อยเป็นพันก็ อาจจะเป็นได้นะคะ หรือว่าเราก็เก็บให้ลูกหลานเป็นมรดกตกทอดก็ได้ แล้วก็เหรียญนี้นะคะ ติดอันดับที่ 7 อย่างที่พี่จอยบอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบสะสมก็อย่าลืมนะคะ เวลาไปจับจ่ายซื้อของพบเจอเงินทอนก็ลองพลิกดูด้านล่างนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่า เราชอบสะสมสิ่งไหนที่เราชอบ สิ่งไหนที่ เราต้องการจะสะสมก็สามารถที่จะสะสมได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าสำหรับช่องพี่จอยหลายคนถามมาว่ารับซื้อไหมนะคะ ช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ มาบอกกล่าวเล่าความมาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนที่มีราคาหรือว่าเหรียญไหนที่หายากแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าช่องพี่จอย ไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ ก็มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ แล้วก็กรุณาดูคลิปให้จบด้วย พี่จอยจะบอกเสมอนะคะ ว่าช่องของพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะที่รับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้สวัสดีจ้า